สวัสดีครับวันนี้พามาดูงานนะครับ ตัวต้นแบบนะครับ ปิดปั้มครัชงาน milling นะครับ ดูเนื้อนะครับ เป็นงาน milling นะ ไม่ใช่ยิงเลเซอร์นะ ใช้หัวบอลวิ่งนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานส่ง anodize ดำอยู่นะครับ ตอนนี้มันเป็นงานพ่นสีและกัดครับ คือตัวอย่างนะครับ สีมันจะร่อนง่ายนี่นะงานจริงนะครับ anodize ดำมีเพจด้านข้างอย่างนี้นะครับ อ่า บรรยายบอกสรรพคุณสรรพคุณนะครับ งาน milling ทั้งตัว สวยงามติดตั้งนะครับ อลูมิเนียมสองมิล แผ่นตัวนี้เป็นแผ่น damp รถยนต์นะครับ แผ่น damp เครื่องเสียง กันความร้อนไม่หลุดร่อนนะครับ ไม่เหมือนแผ่นปิดหลังคาที่ใช้กันทั่วไปครับ เจ้าอื่นจะเป็นแผ่นโฟมครับ ปิดหลังคา ตัวนี้กันความร้อนได้ครับ กันไฟได้ในระดับหนึ่งนะครับ จับ จับหลาย ราคานะครับ ขายอยู่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาส่งทักหาได้เลย เพราะชีวิตแต่งแต่รถ ปิดปั้มครัช ตัวต้นแบบคลอดแล้วจ้า <laughs> เพราะชีวิตแต่งแต่รถ ใช้แผ่น damp ชิ้นเดียวกับเครื่องเสียงรถยนต์ กันความร้อนเก็บเสียงอย่างดี ไม่ใช่แผ่นปิดหลังคานะจ๊ะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์